ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถได้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับขบวนรถที่เทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนอิสระเที่ยวล่องสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนสีเจ็ดหกโดยให้ผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารของสถานีนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่เจ็ดหกออกจากสถานีอยุธยาแล้ว ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วอยู่ส่งที่สถานีสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
โปรดช่วยกันรักษา